สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงความรู้สึกนะคะ ที่มาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ความรู้สึกเป็นอย่างไรนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าครอบครัวของเรานะคะ อยู่บ้านนอกด้วยเนาะ ข้อดีที่เราชอบ เราชอบบรรยากาศแบบบ้านนอกไม่อึดอัดเลย แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันลำบาก จากที่ทุกคนถามว่าเราอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เราอยู่กรุงเทพเนาะ หรือแม้ว่าบ้านเกิดเรานะคะ ก็อยู่แบบไม่ใช่แบบบ้านนอกขนาดนี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าใจเรามันชอบนะคะ ชอบความเป็นบ้านนอกแบบนี้นะคะ เราอยากปลูกผักค่ะ ทำสวน อยากแบบใช้ชีวิตแบบบ้านนอก ตื่นมาเปิดหน้าต่าง เห็นวิวภูเขา แม่น้ำ ต้นไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็หันออกไปก็อยากจะเห็นแบบว่าผักที่เราปลูกนะคะ ดอกไม้ที่เราทำนะคะ แล้วเราก็ดีไซน์แปลงผักของเราด้วยจินตนาการของเรานะคะ แล้วก็ได้ปลูกผักดอกไม้ที่เราอยากกิน เราอยากปลูก เราอยากลองทำนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนาข้าวของคุณพ่อของสามีนะคะ ก็นาข้าวเขาแบบว่าระเบียบเรียบร้อยมาก เขาใช้เครื่องนะคะ ไม่ว่าจากการทำดิน ลงต้นกล้า หรือจนเก็บเกี่ยวค่ะ ใช้รถหมดเลยนะคะ ก็สะดวกสบายไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็ทำเองได้แค่คนเดียว ไม่ต้องมีผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ มันดีมากๆ ส่วนแปลงพริกที่เห็น ก็คือแบบว่าเราเป็นความรู้ใหม่แบบต้องทำให้มันตรง ก็ต้องมีไม้บรรทัด ต้องมีแบบว่าเชือกมาให้มันตรึงอะไรอย่างเงี้ย ต้องทำให้มันมั่นคง แถมยังที่ญี่ปุ่นนะคะ ยังมีลม มีแมลง มีศัตรูพืช มีพายุ มีฝน มีหนาว มีหิมะนะคะ มีแบบสิ่งต่างๆ แต่ว่าคนที่นี่นะคะ เขารู้จักปรับเปลี่ยน แล้วก็ปรับตัว แล้วก็มานำมาปรับใช้เพื่อให้พืชผักของเราค่ะ อยู่ได้โดยอากาศที่แปรปรวนในทุกๆวันนะคะ ที่สวนของเรานะคะ ปลูกทุกอย่าง ผักทุกอย่างที่กินนะคะ แม้แต่บ๊วยนะคะ ก็ปลูกเองนะคะ แล้วก็ทำเหล้าบ๊วยเองนะคะ กระเทียม หอมใหญ่ มะเขือเทศ แตงโมนะคะ มีแค่ผลไม้บางชนิดที่ต้องใช้เวลานาน ซึ่งที่นี่มีหน้าร้อนแค่ 5-6 เดือนนะคะ ประมาณนี้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นหนาว แล้วก็เป็นฝนนะคะ คือร้อนมากๆเนี่ยที่สัมผัสมาคือประมาณ 3 เดือนเนาะ นอกนั้นก็จะเป็นฝน เป็นลม เป็นพายุ เป็นหิมะนะคะ เป็นอากาศหนาวเนาะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เขาจะปลูกข้าวบาเล่นะคะ หรือว่าแป้งที่ไปทำแป้งสาลีนะคะ แล้วก็ทำนาปลูกข้าวนะคะ ข้าวที่นี่ขึ้นชื่อแบบอร่อยมาก เพราะว่ามันเป็นแบบว่าใช้เป็นออร์แกนิกเนาะ คนที่นี่เขาก็เลี้ยงวัวกันนะคะ เลี้ยงวัวเป็นแบบว่าเป็นนมบ้าง ไปทำเนื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บรรยากาศที่เห็นก็เป็นภาพจริง ไม่ได้แต่งเติมแต่อย่างใดนะคะ ที่นี่ก็ลองหัดลองปลูกมะนาว มะกรูดอะไรเงี้ยค่ะแต่ยังไม่สำเร็จนะคะ แต่ที่สำเร็จที่สุดก็คือพริกนะคะ ก็เลยชื่อช่องว่าพริกนั่นเองนะคะ ก็น้องพริกนะพริกจังนะคะ พริกจังก็ฝากทุกคนหากใครที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะ ก็ติดตามได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสร้างเพจหรือ Facebook ขึ้นมาเป็นพิเศษก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้ง อันนี้เป็นมะเขือนะคะ ต้นแรกที่ตัวเองได้ปลูกที่นี่นะคะ แล้วก็จะมีมะระนะคะมะระจีนมะระขี้นกนะคะมะระญี่ปุ่นนะคะ แถมยังมีองุ่นนะคะ สีม่วง แล้วก็ไซมัสกัสนะคะ แล้วก็มีพวกบวบ ผักต่างๆนะคะหลากหลายอย่างมากๆนะคะ และผักของเรานะคะก็ใช้ แบบว่าเป็นออร์แกนิกนะคะแบบว่า เป็นขี้วัวขี้ไก่จาก ผักนะคะมาทำปุ๋ยนะคะ แถมยาไล่แมลงของเราก็เราจะใช้แบบว่าเป็นสมุนไพรมากกว่านะคะออร์แกนิกนะคะ เราซื้อยามาก็จริงแต่ว่ามันเป็นแบบออร์แกนิกนะคะ ที่มาพ่นนะคะ เพราะว่าเรากินเองเนาะเราปลูกเองกินเองแล้วก็ที่เหลือเราก็ขายนะคะ ก็ทำเหมือนที่เรากินเนาะ ก็แตงโมนะคะ ลูกใหญ่มากๆ ลูกใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ดอก ก็สวยมาก อันนี้เป็นดอกฟักทองค่ะ ฟักทองไทยปลูกปีแรกไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าหมูป่ากินหมดนะคะ อันนี้เป็นใบบัวบกนะคะ เพื่อนที่อยู่จังหวัดข้างๆเขาส่งมาให้นะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งซื้อมาจากร้านที่ขายต้นไม้ผักที่นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเขาเรียกว่าน้ำเต้าเนาะ ตอนนั้นอยู่บ้านเช่าค่ะ ลองปลูกใส่ในกระถางนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจ ขอบคุณนะคะ